สวัสดีค่ะ กำไรในฟินแลนด์มื้อนี้ค่ะ สิพาอันพี่พาน้องมาผัดพะแนงค่ะพี่น้อง ผัดพะแนงให้สามีกินค่ะเราอยากกินพะแนงนะคะ อัน ถามว่าเฮ็ดถูกสูตรบ่เฮ็ดตามที่เรามักแล้วเนาะค่ะเนาะฝรั่งกับคนไทยก็มักบ่คือกันค่ะ อันถ้าเราไปกินอยู่ร้านนะคะพี่น้องเราก็ว่าเขาเฮ็ดบ่แซ่บคือจั่งสาวไก่เฮ็ดค่ะ เพราะว่าเราเคยกินตั้งแต่รสชาติที่เราเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะ นะคะ อันนี้ก็สิใส่พริกพะแนง พริกอัน พริกแกงก็ซื้ออยู่นี่เลยเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้มาแต่บ้านเขาหรอกค่ะนะคะยี่ห้อนี้ละ มันก็แซ่บบ่ก็หอมดีอยู่เด้อล่ะค่ะ แต่เราก็บ่ค่อยเผ็ดหลายเหมาะสำหรับฝรั่งเนาะค่ะเนาะ เหมาะสำหรับฝรั่งกิน เดี๋ยวนะ เอาออกก่อน เนี่ยแหละค่ะผัดไปมันจะกลิ่นหอมแล้วค่ะพี่น้อง ใส่หมูลงไปก่อน <coughs> นะคะแล้วก็เอาหมูลงไปผัดน้ำกันที่ละค่ะ มันก็ถือกลิ่นหอมขึ้นมาอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ถ้ามีหมูมาหลายคนเนาะบัดนี้นะ ใส่กะทิ กะทิใส่ยี่ห้อนี้ก็ได้เด้อค่ะ อันมันค่อยมันดีค่ะพี่น้อง โอ้ใส่เนื้อหมูหลายค่ะค่ะ ลืมขาว นี่เอาใส่เบิดแพ็คเลย บักหลายนึงเลยนะคะพี่น้องคุณน่ะ บ่แม่นน้อยๆเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ใส่นมนะคะ ใส่นมลงไป อืม นะคะแล้วก็รอให้มันเดือดค่ะพี่น้อง ต่อไปที่ใส่น้ำตาลสองช้อนนะคะ อืม <coughs> น้ำตาลสอง แล้วก็รอให้มันเดือดจะข้าวกันค่ะนะคะมาปรุง มาค่ะ จากที่เขาปล่อยให้มันเดือดแล้วก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ วันนี้เราสิมาปรุงรสกันค่ะ อันมาหั่นเสาไก่ใส่น้ำตาลไปแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ที่ใส่รสดีนะคะประเทศน่ะ ใส่รสดี นะคะใส่รสดี นี่แหละค่ะสาวไก่ใส่แต่น้ำตาลกับรสดีซื่อนี่แหละค่ะพี่น้องเพราะว่า สามีสาวไก่เราบ่กินชูรสเนาะค่ะเนาะอันชูรสสาวไก่ก็บ่ใส่แล้วค่ะใส่น้ำตาลไปแล้ว ใส่ซ้ำนี่แหละค่ะ ใส่แต่น้ำตาลกับรสดี พอเลยค่ะปกตินี่สาวไก่ที่ใส่อัน ใส่มันฝรั่งลงไปพร้อมเด้อค่ะแต่ว่ามื้อนี้มันฝรั่งบ่ได้ไปซื้อ นะคะซ้ำนี่ก็สุกแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ สามีสาวสาวไก่เรากินแบบนี้เลยนะคะเนี่ย เออแล้วมาแบบนี้จังสั้นคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ มึงค่ะพี่น้องแซ่บอยู่ค่ะ